เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสาม ขอบคุณ
เยี่ยม
เก่งมาก สุดยอด สุดยอด อันนี้คือเตรียมเปียกได้เลยใช่ไหม
มาเลยมาเลย ไปเลยไปเลย
ลืมเอาน้ำแข็งนะ
น่าจะเอาน้ำใส่กระติกมา
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 สาดน้ำเดียว
แล้วใครสาดหนูก็ไม่รู้
ก็ถือว่าร้อนแรงมากค่ะสามเบอร์ดี้ติดแต่ว่า หนูคิดว่าตัวหนูเองอาจจะมี pressure เพิ่มขึ้นเมื่อหลุมจะจบลงก็เลยมีออกทะเลไปบ้างนิดหน่อยแต่ก็ควบคุมสติตัวเองแล้วก็กลับมาได้ค่ะ
เล่าถึงสามสามเบอร์ดี้ติดกับสองโบกี้ติดให้ฟังหน่อยฮะ
สามเบอร์ดี้ติดคือมันตีเข้าไปใกล้อะค่ะ ก็คือตีเข้าไปใกล้แล้วก็มีโอกาสทำพาร์เบอร์ดี้ลงทั้งสามหลุมเลย แล้วก็เลยได้โอกาสนั้นไป แต่ส่วนที่สองโบกี้ติดอาจจะเป็นที่เลือกเหล็กผิดค่ะ
อือฮึ
ทำให้ตีสั้นแล้วก็อยู่ใน rough แล้วก็ออกโบกี้ส่วนอีกหลุมหนึ่งก็สาม putt ค่ะ
รู้สึกไงคะปลดล็อกตัวเองคว้าแชมป์แรกได้แล้ว
ปลดล็อกมากๆ คือหนูรู้สึกว่าหนูคาดหวังตัวเองไว้สูงมาก ปีที่แล้วเมื่อตอนเป็นโปรปีแรกว่าอยากได้สักแชมป์นะคะ แต่พอมันไม่ได้หนูเลยรู้สึกว่าหนูลดความกดดันตัวเองลงไปแล้วก็มันอาจจะทำให้หนูแบบมีวันนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็เลยทำได้
อือฮึ รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
<laughs>
รู้สึกโล่งค่ะ
อยากขอบคุณใครบ้างคะ
ก็อยากขอบคุณอย่างแรกเลยค่ะ ครอบครัวหนูนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจ support on off the course เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณโปรเจมส์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ
อือฮึ
นายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพของเราค่ะ คุณอนันต์เผือกพิบูลค่ะ แชมป์ของเราในวันนี้นะคะทำสกอร์นะคะ สามวัน หกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบเก้า คะแนนรวม สองร้อยสี่ นะคะ แชมป์สิงห์ เอส เอ ที นครนายก Ladies Championship สองพันยี่สิบห้า เป็นของกันบรรณบดีค่ะ
โอเค พร้อมครับ หนึ่งสองสามลูกหนึ่งหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะครับ โอเค ขออีกที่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 
ขอขอเฮหน่อย ขอเฮหน่อย
ขอกว้างๆขอกว้างอีกทีหนึ่งโอเค พร้อมครับ หนึ่งสองสามเย
ขอเฮ ขอเฮหน่อย
้